ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปแรกของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะค่ะกับการตามหาตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ มื้อนี้ อ่าเป็นวันอังคารเนาะค่ะ เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบสอง อ่าข้าวเดียวเนาะพี่น้องเนาะวันเวลาก็ผ่านไปไว เป็นจังไดพี่น้องมื้อคืนกับผลลาวพัฒนาเนาะค่ะ ทางช่องเฮาก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะค่ะ เข้าที่บนและล่างเนาะค่ะส่วนของเซียนสารคามเข่าเป็นตัวตัดที่สองเก้าล่างเนาะ ของแอดเข่าอยู่ที่แปดเก้าละกะ เลขอ่ารถหลานชายเกิดอุบัติเหตุเมื่อวานนี่ก็เข้าที่ตัวกลับเก้าแปดแปดเก้าเนาะค่ะซึ่งแอดก็ได้เอาลงบอกพี่บอกน้องอยู่ อ่าเกิดเหตุย่ำใดออกย่ำนั้นพี่น้องสำหรับทะเบียนรถหลานคันนี้เนาะค่ะแอดก็ได้เว้าอยู่ในคลิปอยู่ถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปจบเมื่อวานนี้เนาะค่ะ ก็จะได้ยินแอดเว้าอยู่เนาะค่ะก็ได้โชคได้ลาภกันหลายไปตามๆกันสำหรับผู้มีดวงเอาผู้มีดวงเลขเข้ากะบ่ได้เด้อพี่น้องเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ดวงของเฮานำเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดจะลงเป็น อ่าเลขเด่นบนเนาะค่ะเลขเด่นบนตัวเดียว เมื่อวานนี้เขาอยู่ที่เลขเก้าก็ถือว่าเดินต่อเนาะค่ะ ตัวเดียวบนเท่านั้นลงล่างถือว่าผิดพี่น้องเนาะค่ะ กะเดินต่อเนาะค่ะ อ่ามืออื่นสิเดินต่อให้บ่น้อพี่น้องค่ะ อ่ามือว่านเข่ามืออื่นกะใช่ว่าจะเข่าเด้อค่ะให้ไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นมีเข่ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อค่ะ อ่าเข่าได้ก็หลุดได้เนาะอ่าสูตรแอดก็บ่ได้กะลั่นฟันธงว่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์ อ่ามีเข่ากะมีหลุดเนาะค่ะเพราะฉะนั้นพี่น้องเบิ่งไว้เอาไปเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ก่อนจะเข้าสู่แนวทางของ อ่าทางช่องเนาะค่ะเบิ่งคำเตือนของเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้อง ขออนุญาตเอาใบคำเตือนออกเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องอ่าย่างมาได้ฮอดมื้อนี้ก็ย้อนพี่ย้อนน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นเนาะเส้นทางยังอีกไกลไกลพี่น้องก็หวังเพิ่งพี่เพิ่งน้องคือเก่าเนาะค่ะอย่าถิ่มอย่าป๋าแอดเด้อพี่น้องแนวทางกะมีเขามีหลุดเนาะค่ะมือใดแนวทางเขาก็ดีใจน้ำพี่น้ำน้องมือใดหลุดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องทุกหม่องทุกบอนเด้อค่ะ สำหรับแนวทางของเฮาเมื่อวานนี่ เลขเด่นบนตัวเดียวก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะค่ะ วางไว้ที่เลขเก้าเนาะค่ะพี่น้องเก้ามา เก้าแปดเก้าเน้นๆเลยเนาะค่ะดีใจน้ำพี่น้องผู้ติดตามเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะแอดก็เฮ็ดแล้วเอาลงเป็น อ่าต้นคลิปเลยอ่าบ่มีไฮไลท์เนาะค่ะแต่ละคลิปนี่จักอันใดเป็นไฮไลท์จักอันใดเป็นอ่า เป็นกันเป็นร่องคือเฮานำเสนอที่เดียวจบเลยบ่มีกัก เข้าคือเข้าหลุดคือหลุด บ่มีดราม่าแก้ไขตัวเลขใดๆเนาะค่ะสำหรับแอดเนาะ เข้าคือเข้า หลุดคือหลุดถ้าหลุดเฮาจะได้เอา อ่าปมที่มันอ่อนที่มันหลุดน่ะไปแก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้นพี่น้อง เข้าก็คือเข้าฟันเข้าไปเลย หลุดก็น้อมรับเนาะค่ะเฮาจะได้ไปพัฒนาเจ้าของให้มันเข้มแข็งขึ้นเนาะค่ะ กะซั้นเฮาก็จะบ่รู้ว่าเฮาอ่อนตรงใดแข็งตรงใดเนาะพี่น้องเนาะค่ะสูตรก็มีหลายแต่ละแนวทางสูตรเฮามีเป็นร้อยพี่น้องแต่การจับออกมานี่เฮาบ่รู้ว่าเฮาจะจับถูกสูตรที่เดินหรือเปล่า อ่าหลังจากที่ผลออกแล้วสูตรมีสูตรเข้าแล้วก็มีสูตรหลุดนะคะ จังรัฐบาลไทยงวดที่แล้วนะคะเฮาก็จับเด่น อ่าเด่นของเฮาก็ถือว่าเดินดีเนาะพี่น้องเนาะเดินยาวๆอยู่นะคะแต่ อ่าบางงวดเฮาก็จับชุดประกบมาประกบบ่ถูกแต่ชุดที่เฮาบ่ได้ถูกเลือกออกมานั่นเข้าบนเข้าล่างจังซี่ก็มีนั่นคือแนวทางของสูตรเนาะค่ะ ไปเบิ่งสูตรเด่นตัวเดียววันนี้เนาะค่ะเฮ็ดได้พร้อมลงให้ชมเลยค่ะพี่น้องแต่บ่รู้ว่าจะเดินต่อบ่ สี่งวดติดเลขเด่นตัวเดียวบนเท่านั้น ถ้าลงล่างถือว่าผิดเนาะค่ะ ได้เลขเก้าเมื่อคืนกลับมาที่แปดเก้าเน้นๆเลยเนาะค่ะ ดีใจน้ำสายวิ่งสายหลุดเนาะค่ะเห็น เอฟ ซี พี่น้องทักเข้ามาว่าได้น้ำสูตรนี่ดีใจน้ำเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ ของมืออื่นวันพุธ สูตรนี้ได้เลขเจ็ด กี่เดินต่อบ่ พี่น้องอ่ามากระจัดคัดกระพานเด้อค่ะแอดก็บ่ได้กะลั่นฟันธงว่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ ทุกสูตรมีเข้ามีหลุดแอดก็ยังย้ำว่ามีเข้ามีหลุดนะคะ เพราะว่าบางท่านฟังอ่าเบิ่งคลิปแอดบ่จบเนาะค่ะ กะกะเว้าใส่วาจาบ่ดีบ่เป็นหยังเฮาจะบ่ไปผูกกรรมต่อกันเนาะค่ะพี่น้องเฮาจะข้าม อ่าคอมเมนต์นั้นไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์คิดได้ทุกคนเนาะค่ะขึ้นอยู่ ที่ว่าผู้ใดจะมีวิจารณญาณในการคิดพูดทำแค่นั้น เนาะค่ะอ่าไผจะเลือกใส่คำเว้าปฏิบัติทฤษฎีกับปฏิบัติบางบางข้อพี่น้อง เฮาก็ต้องให้มันไปนำกัน อ่าเพราะว่าเฮาอายุเฮาขนาดนี้แล้วเนาะค่ะก่อนเฮาจะพูดออกไปเฮาต้องคิดก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาพูดออกไปเราสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นบ่เบียดเบียนเจ้าของบ่เบียดเบียนผู้อื่นบ่นำ อ่าสำหรับผู้บ่คิดก็สิบ่ทันได้คิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังบ่ได้ว่ากันบ่ต่อตีเนาะค่ะเนาะ มีสิทธิ์เว้าได้พี่น้อง ส่วนที่เว้าออกมาแล้วจะเป็นอ่าบุญเป็นบาปก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเนาะบ่ได้ว่ากันเนาะค่ะ อ่างวดพรุ่งนี้สูตรเด่นตัวเดียวบนได้ที่เลขเจ็ด แคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง แอดถือเคล็ดอีกจักมือก่อนเดี๋ยวจะเอาสูตรออกมาให้เบิ่งเนาะค่ะมื้อนั้นพี่น้องขอสูตรเด่นตัวเดียวบนแต่แอดเว้ากับพี่น้องว่าขอเคล็ดก่อนขอให้เข้าก่อนเพราะว่ายังได้แอดก็เอาลงมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่แล้วว่าได้ตัวใด ถ้าถือเคล็ดทุกงวดแล้วมันเดินทุกงวดถือเคล็ดไปโลดพี่น้องว่าแต่สูตรมันเดินเพราะว่าแอดเอามาลงให้เบิ่งอยู่แล้วเนาะค่ะแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องนะคะแอดจะขออนุญาตเอาใบนี้ออกนะคะ บางคนกะหน้าหน้าจิตตังเนาะพี่น้องเนาะบางคนกะบ่ทันได้คิดฟ้าวเนาะค่ะฟ้าวอยากเว้ากะลักษณะกะ กะบ่ว่ากันเอ้า เว้าหลายยายห่างกะบ่ดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะจักสิว่าจังใด นะคะ สูตรนี้ที่ประกบกับชุดนั้นเดี๋ยวแอดจะเอามาเทียบชนให้เบิ่งนะคะ สูตรนี้ได้ที่หนึ่งกับเก้าเมื่อคืนก็เข้าที่แปดเก้าเน้นๆประกบคู่นั้นเข้าเก้าแปด อ่าเก้าเก้าชนกันที่เก้าเว้าผิดขออภัยพี่น้องอ่าฝ่าวโพดเนาะค่ะ มืออื่นนี่สูตรนี้ได้ห้ากับสามเนาะค่ะแคปเอาเด้อค่ะ นะคะสูตรนี้จะเป็นชุดเด่นบนนะคะเดี๋ยวแอดจะให้เทียบชนให้อีกที่หนึ่งเนาะค่ะ เทียบชน สูตรนี้มีชุดประกบที่จับคู่ได้เดินยาวสี่งวดติดพี่น้อง เมื่อนี้ได้หนึ่งกับแปดอีกคือเก่าพี่น้องแคปเอาก่อนเดี๋ยวแอดจะเอามาเทียบชนให้อีกที่หนึ่งเนาะค่ะ เด่นบนเท่านั้นเนาะค่ะชุดนี้จะมีสี่สูตรเนาะค่ะ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะสูตรของเฮามันหลายอยู่แล้วแต่หลังผลออกนะเฮาจะจับถือสูตรที่มันเดินบ่แค่นั้นนะคะ อ่าสูตรก็มีเขามีหลุดอีกนะคะพี่น้อง สูตรนี้ ได้ที่ศูนย์ห้าแปดแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ อ่าบางท่านอ่าพูดออกมาแล้วเนาะค่ะเฮาก็เอาคืนบ่ได้พี่น้องเพราะว่าเฮา อยู่ในอ่า วุฒิภาวะของเฮาอายุเฮาหลายปานนี้แล้ว เฮาควรจะคิดก่อนเว้าแม่นบ่พี่น้องว่าเนาะค่ะ การเว้าเว้าออกไปจั่งใดดอกก็ได้ดอกค่ะแต่ในทางกลับกันมันเป็นการประจานตัวเฮาเองเท่านั้นเนาะค่ะเพราะว่า เอฟ ซี ของแอดเขามาอ่านบางท่าน อ่า เพิ่นเห็นได้ยินได้ฟังจั่งซั้นเพิ่นก็ อธิบายให้ฟังอยู่ค่ะแต่บางท่านเพิ่นก็บ่อยากไปข้องเนาะค่ะเพราะว่าอายุเฮารุ่นนี้แล้วมันห้าหกสิบขึ้นแล้ว วุฒิภาวะของความเป็นผู้ใหญ่มันก็มีกันทุกคนแล้วเนาะค่ะ ก็ ก็แล้วแต่พี่น้องเนาะค่ะ งวดนี้ได้ศูนย์ห้าแปดแอดจะเอาสี่สูตรที่มันเดินนี่แหละมาประกบกันให้พี่น้องเนาะค่ะแต่มันจะมีสองสูตรหนึ่งเนาะค่ะที่ประกบคู่ได้เน้นๆเดินมาสี่สูตรอ่าสี่งวดติดนะคะสี่งวดติด คือ อ่าชุดนี้นะคะ ชุดนี้ นี่มันจะเดินจังสี่เนาะค่ะ อ่าสูตรที่หนึ่งได้หนึ่งกับแปดสูตรที่สองได้เก้ากับเจ็ดประกบคู่ได้ที่หนึ่งเก้าบนเฉพาะบนลงล่างถือว่าผิด อ่าสูตรที่หนึ่งได้ศูนย์กับเจ็ดสูตรที่สองได้หนึ่งกับเก้าประกบคู่เข้าที่เจ็ดเก้าบน งวดที่สอง สูตรที่หนึ่งได้หนึ่งกับแปดสูตรที่สองได้สี่กับสองประกบคู่เข้าที่ สี่หนึ่งบน ลงล่างถือว่าผิดเมื่อคืนนี่วันจันทร์สูตรหนึ่งได้หนึ่งกับแปด สูตรที่สองได้หนึ่งกับเก้าประกบคู่เข้าที่แปดเก้าบนนะคะ ประกบคู่เข้าที่แปดเก้าบน แอดโพสหน้าเฟซอยู่มือเสาหน้าเพจอยู่นะคะนะคะว่าอ่า อ่ามัดเด็ดอยู่ที่สูตรนี้ประกบคู่กันขอให้เดินต่อมือที่หาให้พี่น้องเด้อค่ะ สูตรที่หนึ่งได้หนึ่งกับแปดสูตรที่สองได้ห้ากับสาม จะมาบ่ ต้องมีว่าจะมาบ่พร้อมที่เพราะว่าแอดบ่ได้การันฟันธงว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์ทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะจะเป็นหนึ่งห้าหนึ่งสามแปดห้าแปดสามบ่ นะคะที่นี่นะคะเมื่อคืนนี่ชนกันที่ตัวไหนนะคะเดี๋ยวแอดจะเอามาเทียบชนให้ดูเนาะค่ะ เทียบชนให้ดูว่า สูตร ประกบคู่กันได้อยู่ที่สูตรใดนะคะ ขออนุญาตบาดค่ำพี่น้องนะคะล่มแห้งแอดหาแนว อ่าทับก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะให้พี่น้องแคปเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ แคปเอาก่อนเด้อค่ะเด่นบนหรือว่าสิบหน่วยบนเท่านั้นลงล่างถือว่าผิด นะคะ ที่นี่นะคะแอดจะอธิบายให้ฟังว่าสี่สี่งวดสี่มือที่ผ่านมานี่คือชนที่ตัวใด สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองสูตรที่สามและสูตรที่สี่ ชนกันอยู่ที่เลขหนึ่งสามสูตร ชนที่เลขเก้าสองสูตรประกบคู่ได้ที่หนึ่งเก้า มือถัดมาเนาะค่ะมือต่อมา อ่าสูตรนี้ชนกันที่ตัวไหนชนกันที่เลขเก้าสามสูตรสูตรที่หนึ่งได้เจ็ด ประกบคู่เข้าที่เจ็ดเก้านะคะ มือขึ้นนี่นะคะเอาบ่แมนมือออกสี่หนึ่งเนาะ ชนกันที่เลขหนึ่ง เลขสี่ประกบคู่เข้าที่สี่หนึ่ง มือขึ้นนี่ชนกันที่ตัวใดชนหนึ่งกับมีชนอยู่ได้พี่น้องแต่บ่มาเนาะชนกันที่เลขแปดสองสูตรชนกันที่เลขเก้าสองสูตรประกบคู่ได้ที่แปดเก้า มืออื่นนี่นะคะพี่น้องจะเดินต่อบ่สูตรเฮาเนาะค่ะ ชนกันที่เลขแปดสองสูตร ชนกันที่เลขห้าสองสูตร จะแปดห้าห้าแปดจะมาได้บ่แต่สูตรเลขวิ่งตัวเดียวพันได้เลขเจ็ดเนาะค่ะ จะเป็น ห้าเจ็ดหรือแปดเจ็ดประมาณนี้บ่ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง อ่ะมักกะจัดคัดกะพานเนาะค่ะเอาแอดยกให้แคปหัวขอน้ำเนาะค่ะ อ่าพี่น้องพิจารณาใช้วิจารณญาณในการรับชม เนาะค่ะว่าจะเลือกเอาแบบใดเนาะค่ะมักกะจัดคัดกะพานสูตรเดินจริงเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดบ่มีการดราม่าแก้ไขตัวเลขใดๆนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องแคปเอาค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเดอร์ค่ะ อ่ะนะคะเร่งไปที่ตัวชนเลยค่ะแปด เจ็ด ห้า เจ็ดหรือจะเป็นแปดห้าห้าแปดฟันไว้ซ้ำนี่ก่อนถ้ามาก็ดีใจนำถ้าบ่มาก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ซ้ำนี้ซะก่อนพอกันคลิปหน้ากับสามน้อยมาร่วมก่อนจะลงชุดเต็มลาวพัฒนาเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ